ก็อย่างที่บอกนะครับ ถนัด hardpoint ครับ ไปกันหนึ่งตัว สองตัวไหมล่ะเพื่อนสามตัวไปดิ อ้าว สุดจัด เยอะนะฮะเราก็ไม่อยากจะรัดเพื่อนอะไรมากมายนะครับ จะเอ๋ ฟิว แถบ ฮัลโหล จังหวะนี้รัวๆครับ เฮ้ย เฮ้ยยิงพลาด ไม่ไงวะ ก่อนไปชมคลิปนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่อง aloneone codm นะครับทุกคนก็ไปรับชมคลิปกันเลย intro มา
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมเรามาสอนนะครับเทคนิคการแต่งปืน Outlaw นั่นเองนะครับซึ่งปืน Outlaw นะครับเป็นปืนสายตระกูลสาย Sniper Rifle นั่นเองนะครับทุกคนก็ Outlaw ก็เป็น sniper ที่คนไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับแต่ว่า ผมว่ามันก็ดีอยู่นะอืมก็ของแต่งก็มีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับมีทั้งหมดห้าอย่างนะฮะ โดยอย่างที่หนึ่งนะครับก็เป็นลำกล้องปืนนะครับ เอ็ม ไอ พี Steady ครับผมอ่า อย่างที่สองนะครับเป็นกล้องเล็งนะครับใครจะใส่ก็ได้นะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะฮะ แต่ถ้าใครไม่ใส่เนี่ย <laughs> เมื่อกี้นั่งนึก <laughs> ถ้าใครไม่ใส่กล้องเล็งนะครับผมให้ใส่ perk ฮะ perk ผมแนะนำครับ เอฟ เอ็ม เจ ครับผมก็คือเจาะทะลุทะลวงนั่นเองก็คือเวลาศัตรูไปอยู่หลังกำแพงแล้วเราสุ่มยิงไปเนี่ย โอกาสก็คืออาจจะตาย เพิ่มสักนิดนึงนะครับโอกาสที่ศัตรูจะตายเพิ่มมานะครับผมต่อไปพันท้ายนะฮะ ก็ วาย เค เอ็ม Light Stock นั่นเองนะครับทุกคนต่อไป magazine นะครับผมจะใส่สิบสามเออ สิบสอง round reload นะครับเมื่อกี้พูดสิบสามขออภัยนะฮะก็สิบสอง round reload นั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับกีบหลังนะครับก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคฮะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าปืน Outlaw เนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวสักแค่ไหนนะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับผม let's go Hardpoint อีกแล้วนะครับก็มาอยู่กันใน Hardpoint อีกเช่นเคย ก็อย่างที่บอกนะครับถนัด Hardpoint ครับ ไปกันหนึ่งตัว สองตัวไหมล่ะเพื่อนสามตัวไปดิ อ้าว สุดจัด โอเค เรายึดมาได้แล้วนั่นเองในคน อะไร มีปัญหาหาหมอนะ อะไรคือมีปัญหาหาหมอ อะไรคือมีปัญหาหาหมอ งงนะ เออเออเอาเอา ไม่ตายก็ยิงใหม่ได้ ไม่ตายก็ยิงใหม่ดิ อะไรล่ะเพื่อน รัวๆครับ ชึบหัวแตก เหมือนเราจะแย่งเพื่อนยิงได้อ่ะยิงมั่งอ่ะให้ยิงอ่ะ ยิงไป มายิงยิงสิ โถ โอเคเพื่อน สุดยอด ก็แบ่งเพื่อนยิงมั่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนงอน นะฮะเราเป็นคนฉลาดอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แต่เวลาแย่งนี่ก็แย่งจัง ต้อง ดู ยู เอ วี แบบ เพื่อน ยู เอ วี นะครับ เราก็ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยค้าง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  เวลาคนกดซูมเองนะครับ ต้องระวังนะครับ ก็เวลาเล่น sniper นะครับ เป้ามันจะตกนิดนึงนะสำหรับคนเล่นสี่นิ้วนะครับผม ก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะ พูดไว้นะเผื่อใครไม่รู้นะ ยิงเข้าไป แคมป์ก็ยิงแบบนี้สุดยอด เฮ้ยข้างหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ลวนยิงใหม่ ทะลุไปหมดอืมได้นิวเคลียร์ครับ ยิง โอเคสวย ยิงไม่ตายแต่เพื่อนก็ช่วยไว้นะครับผม เอ ดับเบิล ใช้นิวเคลียร์อะไรของเอนะทุกคนผมบอกรอบนี้ใช้นิวเคลียร์โคตรไว ครับ เอ็ม วี พี หล่อจัดยี่สิบตัวชิวๆอะครับ อุ้ยมัวแต่มัวแต่คุยมัวแต่หันไปทางอื่น มันอยู่ไหนวะนะ เป็นไงตัวสุดท้ายก็เอาอะครับ ชิวเกิน ชิวจัดบอกเลย กล่องโดไม่เอาไม่เอาเรานิสัยไม่ดีแบบแต่ตบมือแตก ปึ๊บ ปึ๊บไม่ไงหัวแตก โอเคครับตอนนี้นะฮะ ดูเหมือนว่าผม เอ็ม วี พี นะครับทุกคนก็เฮ้ย เราแคมป์นะครับ เราแคมป์ เราแคมป์เราต้องแคมป์นะครับทุกคน เดี๋ยวกด ยู เอ วี นิดนึงนะฮะ โอเคครับ ตรงนู้นหนึ่ง สองไม่ตาย อ้าว โอเคเฮลิคอปเตอร์เพื่อน โอ้ยเนาะ โอเคครับวาง sentry กันนะครับ ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยข้างในข้างในช่องเราเห็นนะ โอเคโอเคโอเค ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่ามันจะเดินมั่วนะครับบอท อืมช่องแคบยิงไม่โดนยิงไม่โดนนี่ไงหัวแตก โคตรสุดจัด สุดจัดอ้าวสุดจัด สุดจัด สุด สุดจัดอ้าวอ้าวอ้าว โอเคครับไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดมาจากไหนโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่นะ โอ้ยตายเถอะ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะฮะ เขาล็อกเป้าเลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาเป็นบอท เป็นบอท มันเป็นบอทนะครับทุกคน เพื่อนเปิด ulti แล้วนะฮะเปิด ulti ยิงไปเยอะนะฮะเราก็ไม่อยากจะรัดเพื่อนอะไรมากมายนะครับ จะเอ๋ ฟิว แถบ ฮัลโหล จังหวะนี้รัวๆครับ เฮ้ย เฮ้ยยิงพลาด ไม่ไงหัวแตกครับ reload แป๊บ ไม่ reload แล้ว <laughs> ผมไปผมไปอุ้ยหลังเข้า เอ้ยไม่โดนอีก โอเคยิงมันเพื่อนยิงมันอ้าวเพื่อนแตก เฮ้ยเฮ้ย สุดยอด จังหวะนี้ผมเงียบแล้วนะครับ กำลังเอาจริงบอกเลย โอเคชนะแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับปืน Outlaw นะครับทุกคนก็ ทางที่ดีนะครับรอให้มัน buff แล้วค่อยใช้นะฮะก็ผมไม่แนะนำให้เล่นลง rank หรือแบบจริงจังนะครับแต่ก็ ถ้าใครมั่นใจว่าแต่งดีนะครับก็ ลองแต่งดูนะครับอันนี้ก็คือการแต่งฉบับของผมนะครับใครอยากลองก็ไปลองดูได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับทุกคนนะก็สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับทุกคนและก็ อย่าลืมนะครับที่สำคัญครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆคุณจะได้ดูนะครับ